ถ้าเราใส่แมส การยิ้มจะออกมาทางหน้าตาจะจะออกมาทางดวงตานะครับ การยิ้มเราจะรู้เลยว่าพนักงานคนนั้นยิ้มหรือไม่ยิ้มนะครับ ก็จะออกมาทางดวงตาเรานะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะลูกค้า มากี่ท่านคะ มาสองท่าน เชิญที่โต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวมีเมนูค่ะ
ว่าโครงการพัฒนาทักษะแรงงานวิชาชีพ เมียนมา สปป.ลาว และก็กัมพูชานะคะ เพื่อพัฒนาทักษะแรงงาน ให้กับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อความสัมพันธไมตรีที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ โดยเฉพาะโครงการนี้มาลงที่จังหวัดมุกดาหาร เนื่องจากจังหวัดมุกดาหารอยู่จังหวัดชายแดน แล้วก็มีโครงการพัฒนาในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วส่วนหนึ่งนะคะ แรงงานเดินทางมาจากสปป.ลาว เข้ามาทำงานให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งการพัฒนาทักษะแรงงานวิชาชีพให้กับคนสปป.ลาวที่มาทำงานให้ผู้ประกอบการนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มทักษะให้กับแรงงานให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความรู้ในการทำงานนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถประกอบกิจการได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอาชีพบางอาชีพนั้นมันก็ขาดแคลนแรงงานไทยที่จะเข้ามาทำงานนะคะ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน โครงการนี้เป็นโครงการที่กรมความกรมการความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือว่าไทก้าร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็ดำเนินการตามพื้นที่จังหวัดชายแดนค่ะ วันนี้เราได้รับความร่วมมือจากร้านอาหารนะคะ ผู้ประกอบการร้านรัตยา ซึ่ง เขาก็มีแรงงานสปป.ลาวนะคะ ที่เข้ามาทำงาน ก็มาฝึกอบรมให้ให้มีการบริการที่ประทับใจ เรื่องของหลักการให้บริการที่ดี การให้บริการลูกค้านะคะ พนักงานก็จะสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ความรู้ที่ได้ก็สามารถทำงานให้ผู้ประกอบการไทย ในอนาคตต่อไปเขาก็อาจเอาความรู้ที่ได้รับกลับไปประเทศเขาไปพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเขานะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ที่เราอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ให้ให้หวัดดีกับยิ้มนะครับ ให้หวัดดีกับยิ้มนะครับหวัดดีค่ะ คือตาเราต้องยิ้มนะครับ ตาเราต้องยิ้มนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่มันฝึกได้ในวันเดียวนะครับ เราต้องทำไปเป็นประจำจนเกิดความเคยชินนะครับ